สวัสดีครับผมนรังสรรค์จันทร์สนามนะครับในฐานะผู้ทำสปอตโฆษณา ประสบการณ์ เกือบ 30 ปีนะฮะเป็นคนเบื้องหลัง ในการโฆษณาทุกอย่าง ของจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ จะพาท่านมาชมการทำสปอตโฆษณาเลือกตั้ง สมาชิกสภาจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นการเลือกตั้งซ่อมนะครับ
13 พฤศจิกากาเบอร์หนึ่ง เป็นที่พึ่งที่พิงที่รับใช้ เลือกอภิชัยหรือกูอย่างมั่นใจ เป็นสจรับใช้ชาวประคำ กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอประคำที่เคารพรักทั้ง5ตำบลครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวตำบลประคำตำบลหูทำนบตำบลไทยเจริญตำบลหนองบัวและตำบลโคกมะม่วงวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโปรดไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเขตอำเภอประคำโปรดเลือกนายอภิชัยหรือกูอุไรรัมเบอร์หนึ่ง อภิชัยหรือกูอุไรรัมเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตอำเภอประคำของเรานะครับอภิชัยหรือกูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่ใจถึงพึ่งพาได้จริงขอโอกาสรับใช้ขอโอกาสทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอประคำด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจจริงไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนเลือกเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งพูดจริงทำจริง เลือกนายอภิชัยอุไรรัมหรือกูเบอร์หนึ่งอภิชัยอุไรรัมหรือกูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งรับปากต้องทำรับคำต้องปฏิบัติ พร้อมเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอประคำทั้ง5ตำบล เป็นคนรุ่นใหม่อัธยาศัยดีมีความรับผิดชอบพร้อมประสานงานกับทุกภาคส่วนเพื่อให้ได้มาซึ่งการแก้ไขปัญหาและพัฒนาอย่างถูกต้องตรงประเด็นเป็นธรรมบนหลักธรรมาภิบาลทำงานแบบบูรณาการทุกนโยบายที่เห็นว่าดีเราพร้อมขับเคลื่อนและประสานงานเพื่อพี่น้องประชาชน 13 พฤศจิกายนนี้พี่น้องชาวอำเภอประคำเลือกอภิชัยเบอร์หนึ่ง อภิชัยอุไรรัมหรือกูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดส่งเสริมคนคุณภาพคนรุ่นใหม่ได้เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตอำเภอประคำของเรานะครับรู้งานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบจริงใจมุ่งมั่นขันอาสาเพื่อประโยชน์สุขของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอประคำฉะนั้นวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2565 นี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พี่น้องชาวอำเภอปะคำไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวตำบลปะคำตำบลหูทำนบตำบลไทยเจริญตำบลหนองบัว และตำบลโคกมะม่วง โปรดให้การสนับสนุนส่งเสริม คนรุ่นใหม่ ขอโอกาสทำงานเพื่อรับใช้พ่อแม่พี่น้อง เลือกนายอภิชัยอุไรรำหรือกูเบอร์หนึ่ง อภิชัยอุไรรำหรือกูเบอร์หนึ่งอภิชัยหรือกูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์เขตอำเภอปะคำของเรา รับประกันท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน